คือเกาหลีห้องน้ำมันหายาก
เออ
แล้วก็แบบพี่เอก็เลยซื้อแพมเพิร์สไปเนี่ยค่ะ <laughs> ซื้อแพมเพิร์สไปแล้วก็เราก็ลองใส่ตั้งแต่ออกจากบ้านเนี่ยบ้านที่กรุงเทพไปเนี่ยค่ะแล้วเราก็แบบเอ๊ะตายแล้วถ้าฉันไปฉี่บนเครื่องบินแล้วฉันฉี่ใส่แพมเพิร์สเองเนี่ยค่ะแล้วถ้าฉันลองฉี่ก่อนดูดีไหมไอ้เนี่ยค่ะเพราะว่าเกิดฉี่แต่แล้วมันเหมือนกับไม่รู้ใช้การได้หรือเปล่าเพราะมันเป็นครั้งแรกอ่ะเป็นครั้งแรกเกิดฉี่บนเครื่องแล้วก็นอนแล้วบอกเขาไม่เปียกหมดเหรอถ้าเกิดอะไรขึ้น
เออ เออเออ
แต่คือเราอ่ะเป็นคนที่เพิ่งนึกออกช้าว่าเราต้องลองฉี่ก็นึกออกตรงหน้าสนามบินสุวรรณภูมิอย่างเงี้ยค่ะเราก็ลงจากรถนึกออกแค่เพื่อจะเอากระเป๋าไปเข้าใน
เออ
gate ปรากฏเราก็ลองฉี่ตรงนั้นเลยน้องป๋อมแปมรู้เปล่ามันฉี่ออกมาเหมือนน้ำตกเลยอะค่ะ คือไอ้คนที่ซื้อแพมเพิร์สอะมันไปซื้อแพมเพิร์สเด็กมาให้ไอ้เนี้ยค่ะแล้วเราอะเป็นผู้ใหญ่แล้วไอ้เนี้ยคือมันเป็นซื้อแพมเพิร์สเด็กแต่ไซส์ XL ไซส์เด็กอ้วนไอ้เนี้ยค่ะแล้วแต่คือแบบช่องที่มันรับน้ำอะค่ะมันเอาไม่อยู่ไอ้เนี้ยค่ะแล้วกลายเป็นแบบว่าเหมือนฝนร่วงอยู่ข้างๆขาแบบเนี้ยค่ะน้องแล้วพี่
เออเออ
ทำยังไงดีวะกูจะหดก็ไม่ได้กูจะออกก็ไม่หมดไอ้เนี้ยกูจะทำยังไงดีเนี่ยเอ้ยเนี้ยก็เลยแบบยืนอยู่แบบเนี้ยค่ะแล้วก็เลยบอกว่ากลับบ้านอีกรอบนึงยังมีเวลาเหลือกลับบ้านไปอาบน้ำไปอะไรไป
ทำไมไม่เข้าไปอาบน้ำในเรา
คือแบบว่ามันต้องเดินผ่านคนอื่นนะคะแล้วพี่เอกลัวว่าน้ำมันจะรั่วไอ้เนี้ยค่ะเพราะว่าน้ำมันซิกตามขากางเกงไอ้เนี้ยค่ะพี่ก็เลยบอกขึ้นรถเลยเรายอมแบบว่ารถเรายังเป็นเบาะหนังไอ้เนี้ยเรายอมกลับบ้านไอ้เนี้ยค่ะแล้วก็ไม่ได้จบอยู่แค่นั้นนะคะลูกรู้เปล่าแม่ก็แบบไม่ได้ซื้อแพมเพิร์สใหม่นะแม่ก็คิดว่าเนี่ยมันจะต้องสองตัวซ้อนกันมันน่าจะเอาอยู่เราก็เข้าข้างตัวเองอีกไอ้เนี้ยค่ะ
มันจะบางเพราะของเด็กเออ
มันจะบางสองตัวพร้อมกันไอ้เนี้ยค่ะเราก็ไปถึงเกาหลีไอ้เนี้ยค่ะแบบตอนนั้นก็เจอน้องอ้ำแล้วไอ้เนี้ยเพราะว่าตอนนั่งเครื่องเหมือนไปกันคนละครั้งกันไอ้เนี้ยค่ะก็เสร็จปุ๊บนั่งคุยอยู่กับอ้ำเราก็ปวดฉี่มากไม่รู้จะทำยังไงแต่เราก็มั่นใจว่าเราใช้แพมเพิร์สสองตัวไอ้เนี้ยค่ะเราก็ฉี่ไปด้วยคุยกับอ้ำไปด้วย
ในแพมเพิร์สของเรา
แล้วปรากฏว่า
แล้วเราอยู่ไหมคะ
ไม่อยู่มันก็รั่วแต่คือมันไม่รั่วเยอะนะคะแต่โชคดีห้องน้ำเขามีรถเขามีห้องน้ำข้างหลังพี่ว่าน้องอ้ำน้องอ้ำเดี๋ยวแป๊บนึงนะพี่เอขอไปคุยโทรศัพท์แต่จริงๆไม่ใช่พี่เอวิ่งเข้าห้องน้ำไอ้เดียวค่ะคือพี่เอแบบว่าเหมือนจะอ้างเหตุผลอะไรกับอ้ำไม่รู้ว่าแล้วพี่เอไปนั่งหลังรถไปเลยอะค่ะเพื่อที่จะแบบเหมือนเดียว
เออ ไปล้างขาแล้ว
เพราะว่าอ้ำเนี่ยถ้านางจับได้ว่าพี่เอฉี่แตกแล้วฉี่เล็ดแล้วนางจะโวยวายดังทั้งรถเลยอะแล้วพี่เอก็จะอายคนมากเลยอะพี่เอก็ไปนั่งข้างหลังไอ้เดียวค่ะพี่เอก็หาวิธีทำยังไงดีว่าจะถอดยังไงดีวะอะไรแบบเนี้ยเครียดไปหมดเลยไอ้เนี้ยค่ะไอ้เนี้ย
แต่จะเป็นผ้าอ้อมผู้ใหญ่พี่เอลองนึก
เป็นผ้าอ้อมผู้ใหญ่เหรอคะ
คือแบบมันจะเป็นกางเกงใส่ไปเลยของผู้ใหญ่สำหรับ
เหมือนระดับพวกเราเอาไม่อยู่ไหมคะน้องป๋อมแปมพี่เอก็เลยไป จากทฤษฎีการแต่งหน้าของพี่ดาที่เก่งเรื่องแนวนอนไม่เก่งเรื่องแนวตั้งพี่เอก็ยังไม่ยอมแพ้เรื่องทฤษฎีแพมเพิร์สพี่เอก็เลยใส่แล้วก็ไปลองนอนฉี่ดู
<laughs> ก็คือ
ว่ามันเกิดจากที่เราอ่ะที่เกิด
อาจจะเพราะเรายืน
เจอเรายืนหรือเปล่าเพื่อที่มันอาจจะแบบว่าโน้มถ่วงของโลกแนวนอนมันจะได้ผลมากกว่าไอ้เนี้ยค่ะ
ปรากฏว่า
มันก็รั่วน้อยลงไอ้เนี้ยค่ะพี่ก็ เป็นผู้หญิงก็ลำบากแบบนี้เลยค่ะเดี๋ยวค่ะให้ทุกอย่างที่พูดมานี่คือเป็นผู้หญิงนะคะเดี๋ยวทุกคนจะจินตนาการเป็นท่อฉี่ของผู้ชายเดี๋ยว
สนุกสนาน